สวัสดีเด้อจ้ามาค่ะพ้อกันแล้วก็เอ้ย Tutaphafan พามาเบิ่งฮังต่อเขาอยู่ข้างหลังนี่ ออกมาแล้วยามพันออกมาตอด <laughs> เอ้ยก็แพ้เด้อค่ะเพิ่งตอดเอ้ยก็บวมคำต่อตอดนี่โอ้ยยานเนาะค่ะเนาะบ่จำเป็นก็บ่ต้องไปเกอพันแม่นบ่ค่ะมาพาย่างลัดสวนยางค่ะ ลมเย็นๆซะสวนยางจะสวนยาง ธรรมชาติบ้านๆเนาะค่ะเนาะสดชื่นเด้อค่ะถึงมันแห้งแล้งแต่ว่ามันก็เป็นความสุขแบบบ้านๆว่างั้นเถอะสวนยางพามาเบิ่งกอยางอยู่นำสวนเนาะค่ะเด้ออายเห็นพันอันจ้อยางอยู่แต่ว่าช่วงนี้น้ำยางมันบ่เยอะพันก็เลยหยุดค่ะอ่ะอันนี้อีกฝั่งหนึ่งของอันสวนเนาะค่ะเนาะเบอร์ยางก็หล่นย่างก็ดังครบเคียบครบเคียบเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นนานเบอร์พันล่วงว่างั้นเถอะปะนี่ค่ะพันล่วงน่ะหมดละอีกบ่กี่อาทิตย์ก็เหลือแต่กออันเป็นนั่นกอยางหัวโล้น <laughs> อ่ะส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้านี้จ้าเฮ้อทุกบ้านมีความสุขด้วยจ้าสวัสดีค่ะ